ลืมรหัสผ่าน IG ทำยังไงดีกรณีที่เราจำเป็นจะต้องใช้รหัสผ่าน ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาแก้ไขปัญหาในกรณีที่เราลืมรหัสผ่าน IG กันนะคะ ซึ่งปัญหานี้จะสามารถทำเฉพาะคนที่ยังเข้าสู่ระบบ IG ของเราอยู่เพียงแต่ว่าเราต้องใช้รหัสผ่านไปยืนยันนู่นยืนยันนี่หรือทำการเข้าสู่ระบบที่เครื่องอื่นนะคะทุกคน ซึ่งวิธีการทำก็ง่ายๆเลย ให้เราเข้ามาที่ IG ของเรานะคะ แล้วก็เข้ามาที่โปรไฟล์ IG ของเรา จากนั้นก็ให้เราไปที่ขีด3ขีดมุมบนขวามือ ทีนี้ให้เราเข้าไปที่คำว่าศูนย์บัญชี ศูนย์บัญชี จากนั้นให้เรากดแตะไปที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย แล้วก็กดไปที่คำว่าเปลี่ยนรหัสผ่าน และก็เลือกเป็น Instagram ของเรานะคะ ใส่รหัสผ่านปัจจุบันรหัสผ่านใหม่ ในกรณีนี้แน่นอนว่าเราจะลืมรหัสผ่านปัจจุบัน เพราะฉะนั้นก็ทำง่ายๆ ให้เรากดไปที่คำว่าลืมรหัสผ่านของคุณใช่ไหม จากนั้นเขาก็จะส่งการแจ้งเตือนมาที่อีเมลจุดๆๆที่เราได้ทำการผูกกับบัญชี Instagram ของเรานะคะ นี่การแจ้งเตือนก็เข้ามาแล้วรีเซ็ตรหัสผ่านของคุณกดแตะเข้าไปที่การแจ้งเตือน แล้วก็กดคำว่ารีเซ็ตรหัสผ่าน จากนั้นระบบจะนำเราเข้าสู่หน้าตาแบบนี้ค่ะ เป็นหน้าตาที่เราให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องกรอกรหัสผ่านเก่าหรือรหัสที่เราลืมไปแล้ว เราก็แค่ป้อนรหัสผ่านใหม่ที่เราต้องการ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านใหม่ของเราอีกครั้ง จากนั้นก็กดคำว่ารีเซ็ตรหัสผ่าน เพียงเท่านี้เราก็จะได้รับเราก็จะสามารถสร้างรหัสผ่านใหม่ของเราเป็นที่เรียบร้อย ในกรณีนี้นะคะน้ำก็จะไม่สร้างนะคะโอเค เราจะสาธิตให้ดูเท่านั้นสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ